สวัสดีทุกคนวันนี้มีสิ่งนี้มารีวิวนะจ๊ะ คือสมัยก่อนน่ะเอเป็นคนที่ชอบกินแหนมมากทุกคน แต่ว่ามันจะเป็นแหนมที่ทำเองบางทีก็ใส่ถุงพลาสติกแล้วแบบว่าเขาเรียกอะไรถุงที่มัดมัดก้นๆข้างในอย่างเงี้ย แต่ทีนี้คือมีแพ็กเกจแบบที่ดีงามมากแบบนี้ และทุกคนเห็นไหมว่าเขามีที่เปิดเขาเขียนมาเปิดตรงนี้นะจ๊ะ นี่ ว้าว เหมือนอารมณ์แบบว่าเราทำหวานเย็นและแช่ตู้เย็นนะ แต่ก่อนชอบมากแล้วก็เอามาเจียวกับไข่ไข่เจียวอ่ะใส่แหนมอ่ะคือฟินมากๆทุกคน อืม มันกินง่ายขึ้นนะ ไม่ได้ซื้อผักมา มันแซ่บมากเลยอ่ะ ไหนใครชอบกินหนาม <laughs> หนามแหนมมั่งมาคอมเมนต์กันหน่อยสิ แล้วมันมีพริกข้างในแบบนี้ทุกคน ตอนเด็กๆฉันก็ไปนั่งดูผู้ใหญ่ดื่มเหล้าเนอะและนี่คือกับแกล้มที่พวกเขาชอบ